มันมีอะไรที่ให้กูทำอีกไหมเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลย อ๋อ มันให้ไปตักน้ำรถ รถ รถ รถอันนี้ เฮ้ย ชัด อะไรอ่ะ มันก็จะปิดแน่นทุกอันเลยก็ไม่ได้นะ ไปไม่ได้ แล้วมึงให้กูทำยังไง อ๋อ เย่ ช่วย เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย ไง ไม่เห็นมีเลย โอ้ย อุ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย เดี๋ยวกูตบแม่งเลยสัตว์ อันนี้เป็นห้องนอน โอ้ มีแอร์ซะด้วย อันนี้ห้องน้ำ สัตว์ อ่านว่าอะไร อืม ไม่มีคนอยู่นะ แต่ว่าเปิดไฟ มีแต่ผีอ่ะ อืม มันก็น่าเล่นอยู่นะเกมแบบนี้ เล่นอีกแล้ว ว้าย เหี้ย มึงโยนมึงดูคนหน่อยดิ มึงโยนอะ ไม่น่ามีอะไรนะกูว่า เอา สัตว์ เอา เอา โอ้ย ไฟสายก็สว่างซะเหลือเกิน อุ้ยอย่าจะ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอีสัตว์ เอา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  อีดิโก้ไม่ปล่อยกูเลยอ่ะ